ถามตอบเข้าไทยวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 Test and Go ใหม่ขอ Thailand Pass คนไทยและชาวต่างชาติ อันนี้คือการตอบคำถามจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ วิดีโอชื่อเดียวกัน เป็นช่วงที่ยังคลุมเครือนะครับ ว่าตอนนี้คือไทยแลนด์จะเอาอย่างไรกันแน่นะครับ ในภาวะที่ ประเทศข้างเคียงเริ่มมีข่าวทยอยเปิดกันมากขึ้น แบบที่ไม่ต้องขออนุมัติใดๆ แต่ว่า ของไทยแลนด์ยังคงเดินหน้านะครับ ตามข่าวที่พูดก็คือปรับปรุงระบบ Thailand Pass ให้มีปัญหาน้อยลงไม่ใช่ให้ง่ายขึ้น ฉะนั้นก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป <laughs> จะยังคง Thailand Pass ไปได้อีกนานแค่ไหน ใครจะไปก่อนกันระหว่าง Thailand Pass กับคนออกกฎ เริ่มต้นก็ตามธรรมเนียมนะครับ อันนี้ได้ไลค์จากเพื่อนๆเยอะที่สุด ช่องนี้ควรมีคนซับสัก 500,000 ยังต่ำช่องดีมากดีที่สุดในการอธิบายเกี่ยวกับวีซ่าการท่องเที่ยวเอกสารต่างๆละเอียดยิบ ใช้ช่องของคุณอ๊อฟเป็นคู่มือในการขอวีซ่ามา 4-5 ปีแล้ว โอ้โห ติดตามมานานขนาดนั้นเลยหรือ เปิดฟังเวลาขับรถเพลินๆ <laughs> ทำให้เตรียมเอกสารได้ด้วยตัวเองทุกครั้งที่เดินทางขอบคุณมากครับ โอ้ ก็ จริงๆแล้วเป็นช่องเครียดๆนะ เพราะว่าช่องที่เขามีหลายแสนนั่นนะคือเขาเป็นช่องแบบบันเทิงไง funny แต่ของเราเป็นช่องแบบเครียดๆก็ตามนิสัยคนพูดอ่ะเป็นคนแบบเครียดๆอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้คือประมาณ 80,000 เนี่ยก็ถือว่าเรามาได้ไกลเกินกว่าที่เราคิดแล้วแหละ ตอนแรกเราก็นึกว่าจะสักแบบแค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย คือมันก็มีแต่ how to เนาะช่วงก่อนโควิด วิดีโอ how to คือวิธีการต่างๆเป็นวิดีโอที่มีคนดูน้อย แต่ว่าได้ประโยชน์มาก ขอสอบถามต่างจากคนอื่นหน่อยนะคะ คือสามีจะเดินทางมาในอีก2วัน เอกสารทุกอย่างพร้อม แต่สามีไม่ใช้มือถือ แต่การเดินทางเข้าไทยมีข้อหนึ่งที่บอกว่าต้องโหลดแอปหมอชนะ เพื่อเตือนการตรวจ RT-PCR ครั้งที่2 แต่ใบจองโรงแรมในคืนที่ 5 ก็ระบุการตรวจครั้งที่ 2 ไว้อยู่แล้ว จะมีปัญหาไหมคะ ในกรณีที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็หมอชนะนี่แหละครับที่มีปัญหานะ คือแอปมีปัญหาซะเอง ฉะนั้นก็เขาไม่ได้โฟกัสมากในตอนนี้ เพราะมันมีปัญหาก็เลยบังคับให้เราจองโรงแรมในคืนที่ 5 ไง ก็คือให้โรงแรมเป็นคนตามแทน เพราะระบบติดตามตัวนี่คือไม่ work ติดกฎข้อบังคับต่างๆมากมาย ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะหลายๆคนที่เข้าไทยนี่เขาก็ไม่ได้มีเบอร์ไทยนะ เพราะอยู่ต่างประเทศกันมานานๆอยู่แล้วจะมีเบอร์ไทยได้ยังไงจริงไหม แล้ววันที่ 5 ก็ไม่ได้จ้องแจ้งเตือน เพราะว่าเรามีใบจองคืนที่ 5 ของเราอยู่แล้วนะครับ คนจะไปหรือไม่ไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแจ้งเตือนหรอกใช่ไหม ติดตามคุณอ๊อฟมาตั้งแต่โควิดระบาดค่ะ ถึงจะไม่มีแฟนฝอจุด แต่ก็จะติดตามต่อไป กดถูกใจตลอดนะคะ เพราะได้ความรู้มากขอบคุณค่ะ ก็จริงๆเราก็ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเป็นกลุ่มแฟนฝรั่งนะครับ อันนั้นคือ บังเอิญนะครับ เพราะว่า ออฟกับจีเป็นไปท่องเที่ยว ก็คือคนธรรมดาที่แค่อยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศ แต่บังเอิญว่าพอเราทำคลิปเกี่ยวกับพวกวิธีการขอวีซ่าคนไทยไปต่างประเทศปุ๊บเนี่ย ก็จะมีกลุ่มเนี้ยที่เขาก็เดือดร้อนว่าเขาอยากจะไปเยี่ยมเยียน ก็เลยมาติดตามเราแล้วก็ถามนู่นถามนี่ออฟก็เลยได้ทำคลิปตามที่เขาถามมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่จริงๆแล้วก็คือเราก็ใครมาถามอะไรแล้วเราก็เห็นว่ามีประเด็นเราก็จะทำอันนั้น เด็กที่เดินทางกับผู้ปกครองต้องซื้อประกันวงเงิน 50,000 US ดอลลาร์ต่างหากหรือเปล่าคะหรือใช้ร่วมกับผู้ปกครองขอบคุณค่ะก็ถ้าเด็กเป็นพาสปอร์ตไทยก็ไม่ต้องซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพาสปอร์ตต่างชาติก็ต้องซื้อประกันด้วยเช่นเดียวกันแต่บางคนเขาก็ใช้ประกันต่างประเทศที่เป็นแบบทำเป็นแบบ Family อ่ะก็คือมีชื่อทุกคนอยู่ในใบประกันใบเดียวกันนะอันนั้นก็ใช้ได้ แต่ต้องมีระบุวงเงินความคุ้มครอง 50,000 US ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นนะครับอยู่ในใบกรมธรรม์ด้วย คือมีชื่อรวมกันหลายคนในใบเดียวได้ แต่เด็กก็ต้องซื้อประกันเช่นเดียวกันถ้าเป็นพาสปอร์ตต่างชาติ คุณอ๊อฟถามถึงผมในคลิปนี้เลยมาตอบนะครับผมยังไม่กลับไทยจนกว่าจะได้แบบ EU คือไม่ตรวจอะไรทั้งนั้น ก็น่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วแล้วก็ตราบใดที่ไทยยังไม่เลิกการต้องขอ Thailand Pass หรือการต้องตรวจขาเข้าเขาก็จะไม่ยอมกลับนะครับ หรือถ้าสายการบินขอตรวจก่อนขึ้นเครื่องครั้งเดียวมากสุดผมยอม ก็คิดว่าหลายๆคน คงจ่อเรื่องนี้อยู่ว่าให้มีกฎเกณฑ์เหลือแค่นิดเดียวก็ถึงจะกลับ ประเด็นคือในภาวะที่ประเทศข้างๆเขาทยอยเปิดแบบเงื่อนไขน้อยแต่ว่าเรากลับทำสวนกระแสเนี่ยสิอันนี้คือเรื่องที่น่าคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร ระหว่าง Thailand Pass กับ คนออกกฎใครจะไปก่อนกัน <laughs> เพราะว่าคนออกกฎไม่ยอมปล่อย Thailand Pass ไปง่ายๆมีเรื่องยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการตรวจโควิดก่อนเดินทางเข้าไทยในเว็บไซต์บอกว่าตรวจระยะเวลาไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเดินทางแต่มีอีกช่องหนึ่งคุณพี่เขาบอกว่า72ชั่วโมงนั้นรวมตั้งแต่เวลาที่เราได้ตรวจไปจนถึงเดินทางถึงไทยเลย ไม่รู้ว่าสรุปคือเอายังไงกันแน่คะ ถ้าเป็นของไทยนะครับ ฟันธงได้เลยใช้อย่างนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วก็คือ72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากต้นทาง ฉะนั้นดูตั๋วเครื่องบินว่าเครื่องบินออกจากประเทศของเรา วันเวลาไหนก็คือนับย้อนขึ้นไป72ชั่วโมง แต่ว่าที่เขาบอกอันนั้นน่ะ ก็คือประมาณกรณีรอบคอบละมั้งนะครับถ้าเพราะว่า72ชั่วโมงก่อนถึงไทยเนี่ยมันก็จะย่นสั้นลงมาอีก ก็คือเป็นกรณีรอบคอบนั่นเอง เพิ่งกลับจาก Day 5 หมายถึงว่า Test and Go คืนที่2นะครับตรวจโควิดตอนเที่ยง14กุมภาพันธ์ผลออกประมาณ3ทุ่มเป็นลบ สามีก็เป็นลบด้วยดีใจสุดๆตอนนี้จะไปไหนก็ได้ก็คงจะนอนตาหลับ ไม่ต้องกังวล <laughs> ครับก็มีคนบอกว่าช่วยเอาคนอื่นที่ตรวจไม่เป็นบวกมาเล่าหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้มีแล้ว รบกวนถามนะคะตอนนี้เอกสารครบ QR พร้อมเหลือแต่ตรวจ PCR 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องถ้าผลออกมาติดโควิดต้องทำอย่างไรคะ ก็อันนี้ไม่ได้ฟันธงว่าถูกต้องนะครับแต่แค่ว่าถ้ายังพอมีเวลาก็คงต้องไปหาตรวจอีกให้มันเป็นลบให้ได้ ทำได้แค่นี้เองจริงเหลืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเราบังเอิญนะบังเอิญมีใบรับรองแพทย์ว่าเคยติดโควิดแล้วหายมากกว่า14วันคือผ่านมาแล้วมากกว่า14วันแต่ไม่เกิน3เดือนอันนั้นพอจะใช้ประกอบได้แต่วงเล็บก็ต้องขึ้นอยู่กับสายการบินอีกว่าเขาจะยอมรับไหมว่าให้คนตรวจเจอเป็นบวกขึ้นเครื่องโดยที่มีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าหายแต่ว่าต้องอย่างที่บอกคือมากกว่า14วันไม่เกิน3เดือนอีก แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นใครมาโพสต์เรื่องนี้นะครับมีบ้างแต่ว่านานๆทีก็คิดว่าโอกาสไม่น่าจะมาก อาจจะยกเว้นว่าคนที่เคยติดโควิดมาก่อนเขาอาจจะยังมีเชื้ออยู่ก็จะมีโอกาสตรวจเจอเป็นบวกอยู่เหมือนกันฉะนั้นก็เลยว่าเหมือนว่าถ้าเกิดใครพอมีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้านะติดโควิดแล้วหายปุ๊บก็มีใบรับรองไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพงไหมทำใบรับรองแพทย์เตรียมไว้ก่อน ว่าถ้าเราจะเดินทางเข้าไทยในช่วงไม่เกิน3เดือนนี้ เพราะมันจะได้ไม่เกิน3เดือนด้วยซ้ำ แล้วก็ต้องถามสายการบินอีกว่าเขาจะยอมรับไหมว่าตรวจเจอเป็นบวกแต่มีใบรับรองว่าหาย ขอถามเรื่องประกันที่ของสวีเดนมีคุ้มครองตามวงเงินแต่ว่าเป็นสกุลเงินสวีเดนต้องเปลี่ยนเป็น US ไหมคะเผื่อเขาจะสายตาสั้นไม่รู้เรทเงิน ก็ถ้ากังวลนะครับ ก็พิมพ์เอาไว้ในนั้นว่า มันเป็นสกุลเงินของสวีเดนใช่ไหมก็บอกว่าเทียบเท่ากับกี่ US อะไรอย่างเงี้ยพิมพ์เอาไว้ในที่ว่างในใบกรมธรรม์ก็ได้ เราลงทะเบียนได้ที่ไหนคะขอข้อมูลหน่อยหนูอยู่สิงคโปร์อยากกลับไทยลงทะเบียน Thailand Pass ได้ตรงไหนคะก็เว็บไซต์ tp.consular.go.th นะครับ หรือถ้าวิธีการต่างๆดูใน gonoguide.com/reopen ก็คือเรามีสรุปเอาไว้แล้ว ถ้าเอาสรุปสั้นๆก็คือต้องฉีดวัคซีนครบแล้วก่อนเสร็จแล้วก็จองโรงแรมคืนที่1กับคืนที่5ซึ่งรวมค่าตรวจ RT-PCR 2 รอบแล้วก็เฉพาะวันที่1ก็คือรวมรถมารับที่สนามบิน ถ้าเป็นคนไทยก็เท่านี้นะครับอ๋อแล้วก็ใบฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็มาขอ Thailand Pass ที่เว็บไซต์ที่บอกขอล่วงหน้าไม่น้อยกว่า7วันชิคาโก้ห้วนค่ะ DC บริการพูดจาดีมากคงหมายถึงสถานทูตละมั้ง ข้อของที่อเมริกามี4สาขานี่ ทั้งทางโทรศัพท์ที่สถานทูตเคยโทรไปหลังเลิกงานมีพนักงานรับสายด้วยแถมพูดจาดีมาก ให้คำแนะนำดีมากๆเสียดายจำชื่อไม่ได้ ก็ลางๆเหมือนกันนะครับว่าที่ DC นี่คือเขาตอบโอเคแต่ที่ L อะไรสักอย่างนี้แหละเขาก็มักจะหมายถึงว่าที่ตอบทางอีเมลนะ ที่ถามเรื่องวีซ่าไปเนี่ยเขาก็มักจะตอบห้วนๆแล้วก็ตอบช้าด้วย คุณออฟครับผมกำลังจะกลับไทยจองโรงแรมวันที่1กับวันที่5อยากทราบว่าเราตรวจวันที่1และวันที่5เราสามารถตรวจตามภูมิลำเนาได้หรือไม่ครับหรือต้องกลับมาตรวจที่โรงแรมเหมือนเดิม อันนี้ไม่รู้จะตอบได้ตรงหรือเปล่านะครับวันที่1ก็คือต้องเป็นจังหวัดเดียวกับที่เราลงเครื่อง อย่างเช่นถ้าลงสุวรรณภูมิก็กักตัวที่กรุงเทพหรือว่าชลบุรี แต่วันที่5สามารถเป็นที่ไหนก็ได้ แล้วก็การตรวจนั่นก็คือต้องเป็นโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญากับโรงแรม ก็คือโรงแรมต้องเป็นชา Extra Plus ด้วยนะครับแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญากันเพราะว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้กับโรงแรมใช่ไหมเพื่อให้เขาไปจองให้เราแล้วทีนี้มันก็คงจะมีล็อกไว้อยู่แล้วว่าต้องไปตรวจที่ไหนก็คือเราก็ไปวันที่5เราก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลนั้นก่อนเสร็จแล้วก็มารอมอบตัวที่โรงแรมที่เราได้จองเอาไว้ คือต้องตรวจที่ตามสถานที่ที่กำหนดนะครับไม่ใช่ว่าตรวจที่ไหนก็ได้นะตรวจตามสถานที่ที่กำหนดเพราะว่าเราจ่ายเงินให้เขาไปแล้วนี่ใช่ไหมก็ต้องเขาเหมือนก็จะล็อกเอาไว้ว่าต้องเป็นโรงพยาบาลนั้นที่เป็นคู่สัญญากับโรงแรมเท่านั้น คุณอ๊อฟครับเพิ่งได้ใบตรวจ PCR จะบินพรุ่งนี้โอ้ก็คงไม่รู้จะ <laughs> กว่าวิดีโอนี้จะออกคงเลยไปแล้วมั้ง <laughs> ใบตรวจ PCR ต้องส่งให้โรงแรมที่ไทยด้วยไหมครับหรือยื่นแค่จุดเช็คอินก็จริงๆมันใช้แค่ตอนก่อนขึ้นเครื่องบินเท่านั้นเองนะครับ ที่สายการบินเขาจะเป็นคนตรวจ การไปตรวจโควิดวันที่5ที่ไปถึงไทยต้องจองตรวจที่โรงแรมด้วยเหรอคะเราไปตรวจตรงกับโรงพยาบาลไม่ได้เหรอคะไม่ได้ครับตรงนี้เคยถามสถานทูตมาแล้วต้องเป็นโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญากับโรงแรมที่เราจองเท่านั้น ฉะนั้นโรงแรมมันก็เลยต้องเป็นชา Extra Plus เพราะว่าไอ้ยี่ห้อนี้ก็คือจะต้องเป็นมีโรงพยาบาลเป็นคู่สัญญากับโรงแรมด้วยเขาก็เลยบังคับว่าจะต้องเป็นชา Extra Plus อ้าวคนนี้มาบอกว่าสถานทูตที่นครชิคาโกพนักงานน่ารักทุกท่านค่ะไปทีไรเป็นมิตรและช่วยเหลือดีมาก <laughs> ไม่เหมือนกับที่คนเมื่อกี้บอกเลย มีใครทราบบ้างครับที่จังหวัดอุบลมีโรงแรมชา Extra Plus บ้างหรือเปล่าครับ ก็ค้นในเว็บไซต์ thailandcha.com นะครับ เลือกเป็นประเภทโรงแรมที่พักแล้วก็เลือกชา Extra Plus แล้วก็หาจังหวัดอุบลแล้วก็กดแว่นขยายค้นหาเลย อ้าวคนนี้บอกว่าวอชิงตันห้วน และจะให้ติดต่อที่อีเมลใช่ถ้าถามเรื่องวีซ่านะเขาจะโยนให้ไปติดต่ออีเมลไม่ว่าจะเป็น L หรือจะเป็นวอชิงตันหรือยังไงก็จะโยนให้ไปติดต่อที่อีเมลวงเล็บถ้าเป็นเรื่องวีซ่า ถ้าซื้อตั๋วโดยใช้พาสปอร์ตอเมริกาเวลาขอ Thailand Pass กรอกข้อมูลพาสไทยได้ไหมคะ เพราะว่าในคลิปของคุณออฟนาทีที่ 10.20 ไม่รู้คลิปไหนคุณออฟบอกว่าใช้ขอ Thailand Pass ใช้ข้อมูลพาสปอร์ตไทยได้เพราะไม่อยากซื้อประกัน และไม่อยากโทรไปเปลี่ยนกับ airline มันขึ้นอยู่กับว่าพาสปอร์ตไทยของเรานี่หมดอายุหรือยังนะครับถ้าหมดอายุแล้วก็ใช้พาสปอร์ตไทยไม่ได้ ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่อ๊อฟเคยบอกไปก็คือติดต่อสถานทูตว่าจะขอทำหนังสือเดินทางฉุกเฉิน ใช้เวลานานแค่ไหนถ้ายังพอมีเวลาก็หนังสือเดินทางฉุกเฉินคือเป็นใบแทนชั่วคราวของพาสปอร์ตไทย อันนี้คำถามคล้ายๆกับเมื่อกี้ขอ Thailand Pass แต่พาสปอร์ตไทยหมดอายุไปแล้ว1เดือนจะขอได้ไหมก็ไม่ได้นะครับขอเป็นหนังสือเดินทางฉุกเฉินเรียกว่าใบ CI Certificate of Identity ติดต่อสถานทูตเลยถ้าทันนะครับถ้าขอทันเขาบอกว่าถ้ารับเรื่องแล้วเนี่ยก็ประมาณไม่กี่วันก็ได้แล้วแต่ก่อนที่จะรับเรื่องเนี่ยสิมันต้องนัดกันนานไหมอันนี้เอาไม่รู้ เราอยู่อินโดใบรับรองฉีดวัคซีนมันไม่มีเลขพาสปอร์ตระบุเอาไว้มีแต่เลขบัตรประชาชนไทย เป็นเลข16หลัก บัตรประชาชนปกติจะแค่13หลักเพราะว่าคุณหมอดันเติมเลข0 3ตัวไว้หลัง13หลักด้วยสามารถใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ครับก็คือเพราะเขาดูแค่ชื่อกับนามสกุลว่าตรงกับพาสปอร์ตของเราไหม อันนี้อ๊อฟก็อยากรู้ การทำพาส2เล่มทำได้ยังไงบ้างเหรอคะหรือว่าแล้วแต่ประเทศที่เราอยู่มีประเทศไหนบ้างที่ให้ประชาชนใช้พาส2เล่ม เท่าที่อ๊อฟรู้เนี่ย มันก็ได้แค่บางกลุ่มอย่างเช่นแต่งงานหรือว่าเป็นลูกของคนที่ได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วแล้วก็จะต้องอยู่นานพอสมควรแล้วก็ต้องมีคุณสมบัติอีกบางอย่าง นี่มีที่มีคนมาตอบนะครับที่รู้คืออิตาลีเพราะเราและลูกก็ถือ2พาสการจะมีพาสอิตาลีก็ต้องเป็นเด็กที่เกิดในอิตาลีและต้องทำเรื่องขอสัญชาติไทยและพาสไทยให้ถูกต้องโดยติดต่อสถานทูตไทย ก็คือเขาเกิดที่อิตาลีไงก็จะได้ของอิตาลีก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาติดต่อทางไทยเพื่อขอทำพาสปอร์ตไทย สถานทูตไทยที่โรมส่วนเราอยู่อิตาลีมาจนได้สัญชาติอิตาเลียนแล้วก็เลยยื่นเรื่องขอพาสอิตาลีค่ะก็ต้องอยู่นานแล้วก็คนนี้เขาบอกว่าได้สัญชาติก่อนแล้วก็ไปขอพาสปอร์ตอิตาลี อันนี้เดนมาร์ก คิดว่าคงแล้วแต่ประเทศนะคะที่เดนมาร์กตอนนี้ถือได้ทั้ง2เล่มแต่ต้องมีการสอบผ่านก่อนค่ะตามกฎระเบียบของเขา อันนี้ขาประจำ แต่งงานกับต่างชาติแล้วได้สัญชาติรวมทั้งลูกในสมรสด้วย หรืออยู่อาศัยมานานเพราะทำงานทำธุรกิจแบบถูกกฎหมายวิธีนี้ได้พาสปอร์ตอย่างเดียวไม่ได้สัญชาติ อยู่อาศัยมานานหลังเกษียณและมีรายได้บำนาญพอสมควรขอสมัครสัญชาติได้แต่เดินเรื่องนานหลายปีเพราะตรวจประวัติย้อนหลังจนแน่ใจ หลายประเทศยอมให้ถือ2พาสปอร์ตได้รวมทั้งไทยด้วยแต่มีบางประเทศให้ถือได้แค่สัญชาติเดียวเช่นเนเธอร์แลนด์เหรอ มีประเทศไหนบ้างที่เป็นประเทศเจริญแล้วที่ให้ถือได้แค่เล่มเดียวใครรู้ช่วยแชร์หน่อยนะครับ เพื่อนจากแคนาดาจะเดินทาง18กุมภานี้ ลงทะเบียน Thailand Pass หลายวันแล้วยังไม่ได้ QR Code เลยกลัวจะไม่ทันต้องทำอย่างไรบ้างมีช่องทางติดต่อเจ้าหน้าที่ไหมคะคำถามนี้เป็นคำถาม ที่ต้องมีถามทุกรอบเลยนะครับอีกไม่กี่วันจะเดินทางแล้วยังไม่ได้ QR Code อะไรอย่างเงี้ย ในนี้เราก็มีโพสต์ไว้ในคอมเมนต์นะครับดูตรง gonoguide.com/reopen ถ้าให้แนะนำก็คือติดต่อสถานทูตแล้วก็ติดต่อส่วนกลางด้วยนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ Thailand Pass หน้าแรกมีช่องทางติดต่อหรือว่าดูในเว็บ gonoguide.com/reopen ที่บอกเอาไว้ก็ได้แล้วก็ติดต่อสถานทูตด้วยติดต่อหลายช่องทางพร้อมกัน ถ้าใกล้เวลาแล้วเนี่ยเขาจะรีบดำเนินการให้สอบถามคุณออฟครับผมมีกำหนดเดินทางกุมภานี้เอกสารทุกอย่างพร้อมหมดรวมทั้ง QR code ด้วยแต่ดันมาเกิดปัญหาตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องไม่ผ่านเลยต้องเลื่อนตั๋วไปเป็น1มีนาคม คำถามคือ QR code ที่ขอไว้ต้องยกเลิกไปเลยแล้วขอใหม่ใช่ไหมครับ หรือต้องแจ้งไปส่วนไหนว่าต้องเลื่อนวันเดินทาง ก็คือต้องขอใหม่นะครับ เพราะว่าเขาให้ delay ได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมงหลังวันที่เราได้ กรอกเอาไว้ว่าเข้าไทยวันไหน ฉะนั้นอันนี้น่าจะเกินแล้ว ก็ต้องกรอกใหม่ แต่ก็ไม่ยากนะครับ เห็นว่าเหลือเวลาอีกนานพอสมควรเลย เหลือแค่ว่าไปเลื่อนวันในเอกสารหลายๆอย่าง อย่างเช่นตั๋วเครื่องบินเลื่อนไปแล้ว แล้วก็ใบจองโรงแรมก็ไปเลื่อน แล้วก็มาขอ QR code ใหม่ พอดีเป็นโควิดหายแล้ว แต่หมอบอกว่าเชื้อมันยังอยู่ไปอีก 60 วัน ถ้าเราเดินทางสิ้นมีนาแล้วผลยังเป็นบวก แต่โควิดหายแล้ว ยังเข้าไทยได้ไหม ต้องโชว์เอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมอ๋ออันนี้เป็นเคสที่บังเอิญได้พอดีนะครับ คือเขาบอกว่าก่อนขึ้นเครื่องอ่ะ ถ้าเรายังตรวจแล้วเป็นบวกอีกนะ คือต้องตรวจทุกคนนะครับ แต่ถ้าบังเอิญเป็นบวกแล้วเรามีใบรับรองแพทย์ว่า หายจากโควิดมาแล้วมากกว่า 14 วัน แต่ไม่เกิน 3 เดือน อันนี้ก็ยังอยู่ในขอบข่ายใช่ไหมสิ้นเดือนมีนา ถ้าเราโชว์อันนั้นด้วยอ่ะว่าหายมาแล้วเกิน 14 วันแต่ไม่เกิน 3 เดือนปุ๊บ ก็คือต่อให้ตรวจเป็นบวกก็ขึ้นเครื่องได้วงเล็บ ถ้าสายการบินเขายอม <laughs> อันนี้ต้องมีห้อยไว้ตลอด เพราะว่ากฎระเบียบของไทยก็ส่วนของไทย แต่สายการบินก็ส่วนสายการบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คงต้องลองถามสายการบินดู ว่าเนี่ยมี2อย่างคู่กันอย่างเงี้ย ถึงแม้จะตรวจเป็นบวกแต่มีใบรับรองแพทย์ว่าเคยติดโควิดแล้วหายนะ ตามระยะเวลาที่ทางการไทยบอก ยังสามารถขึ้นเครื่องได้อยู่ไหม ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วยังคงมีข้อสงสัยอะไรที่อยากสอบถามอยู่นะครับ ก็สอบถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ